ครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวกันสาดรถยนต์เกรด Premium นะครับของ ALPHARD 2023 นะครับ ตัวชิ้นงานนะครับก็จะเป็นขอบ Premium นะครับนี่นะครับขอบ Premium ชิ้นงานก็จะโปร่งแสงนะครับ สามารถมองทะลุได้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังของชิ้นงานก็จะมีกาวสองหน้านะครับ ติดจนสุดชิ้นงานเลยนะครับ ความหนาของชิ้นงานก็จะเป็นรุ่นหนาพิเศษนะครับ จะหนา 3 มิลเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมของกันสาด alphard 2023 โอเคขอบคุณครับ